วันนี้เราจะมาปล่อยเต่าปล่อยปลากันนะคะ แต่ว่ามีนกเขาป่วยอยู่ตรงนี้ค่ะ มากันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
แม่คงคา
แม่คงคา
ลูกขอซื้อที่ตรงนี้
ลูกขอซื้อที่ตรงนี้
เพื่อปล่อยกรรม
เพื่อปล่อยตาม
ของ
ของ
เด็กหญิงกาลเวลาเก้าเอี้ยน
เด็กหญิงการเวลาได้เอื้อ
แล้วจึงเด็ดเอาลูกเอาเหรียญนะโยน หญิงกาลเวลาเก้าเอี้ยนขอซื้อที่ปล่อยกรรมค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงการเวลาเก้าเอื้อหนูขอที่ปล่อยตามค่ะ
โยนเลยลูกโยน โยนเร็วโยนแล้วก็บาท
อยากไปหาอยากไปในน้ำจัง
เอาโยนเร็วโยน
โยนเร็วลูกโยน
อีกหนึ่ง
ไอ้หนึ่งนอนไปไหน
ได้อะเอาเร็วเร็วเร็ว อืม
ได้อาทีนี้ลูกปล่อยปลาก่อนที่มาจับ
เอา
จับถุงแล้วอีเทลงไปนะลูกนะเท จับก้น
อุ้ย
เฮ้ย โอ้
อืม
อะไร อะไรอย่าง
ถุงมันปลิวมาจับไม่ทัน
ถุงปลิว
มันคือตัวแหละ
ปลาไหลลูกปลาไหล
เอามาให้ป๊าป๊า
ในตัวไหนอะ อะไรอยู่ไหนอะ
ถุงปลิวอ่ะอีจับ
อะไรที่เอาไป
เอาอีจับเร็ว
เร็ว จับ
มันคืออะไร
จับเทจับเทปลาหมอ
ปลาหมอ
ใช่เอาหมอยังเหลืออีกนะ
ปลาหมอคืออะไร เต่า
ยังไม่เสร็จลูก
เต่า
หอยขมลูก
ไม่เคย
อ่ะอีจับเร็วยกตูดมัน จับยกตูดมันใช่เทนะลูกนะ ไป
หอยขมไปแล้วหอยขมมันลอยเรือ
เดี๋ยวมันก็ลงน้ำไปเกาะ
อาบ้าจ๋า
เอาบอกเขาด้วยนะอีให้อายุยืนยืนเหมือนอายุของเต่าตกลงน้ำแล้ว
จับยังไง ด้วย
พอยิบตรงนั้นแหละลูก
อ้าว
อ่ะ อีจับเขา
จับงู
จับที่กระดองเขาแบบนี้จับเหมือนมามะ แล้วอีจะวางเขาลงตรงนี้ให้เขาเดินผลักมันลงน้ำไป
น้ำเลย
ใช่เขี่ยมันเขี่ยก้นมันอย่าไปโดนปลิงที่เกาะอยู่บนหลังมันนะ
ค่ะ
จริงอะไร
เออค่ะ
ผลักไปเลยลูก
กลัว มันมีทาง
ไปเลยลูกผลักไปเลย
ผลักที่ก้นมัน
ผลักไปอีกผลักไปอีก
ไป
ไม่ไป
เดี๋ยวก็ไปนะเห็นไหม บอกก่อนให้อายุยืนเหมือนเต่านะ
ไม่ไปนะ กบอยู่นะโอ้ starfish เปียกเหยียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ starfish
ไม่นะมัน starfish
ผ้ามันคือผ้า
อีทีนี้อีให้อาหารมัน ยืนขึ้น ดี เดินดีๆเอาไป
ไม่เต่า
เออโอ้ยใกล้ๆหน่อยสิลูก
ทำไมทำไม่ได้
ยังเล็กอยู่ไงลูก
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวบอกก่อน บอกปลาหมอบอกปลาไหลบอกหอยขมขอให้ชีวิตไออีลื่นไหลเหมือนปลาไหล
ขอให้ชีวิตลื่นไหลเหมือนปลาไหล
ไออีปล่อยปลาหมอแล้วสุขภาพอีร่างกายอีต้องแข็งแรงนะ
อีปล่อยปลาหมอแล้ว สุขภาพพี่ต้องแข็งแรงนะ
อีปล่อยหอยขมแล้วความขื่นขมของอีไปหมดแล้ว
อีปล่อย อีปล่อย อีปล่อยหอยขมแล้ว
หอยขมแล้ว
ชีวิตของอีไปหมดแล้ว
ใช่ต่อไปอีจะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงไป
ไหนเต่าอ่ะ
ไปแล้วเต่าอ่ะ
ไปลูกไป
ไม่เต่า
เสร็จแล้ว อาอีทำอะไรคะ ขี้ฝุ่นแล้วนั่น อาอีทำอะไรคะลูก
อีทำบุญเสร็จแล้วค่ะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ bye I love you bye bye I love you bye.
หมาหมา